รถคันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จดทะเบียนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เอา ยี่สิบเจ็ด ปีมาแล้วครับ เก่าขนาดนี้ก็อยากจะมีประกันภาคสมัครใจของเขาบ้างนะครับ ประกันชั้นหนึ่งตรวจสอบแล้วก็ไม่มีใครรับ อ่าว่ารถเก่าเกิน ชั้นสองบวกก็ไม่มีนะครับ ชั้นสามบวกก็ไม่มี แต่รถเก่าขนาดนี้ชั้นสามยังรับนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของประกันชั้นสามคือ รับรถไม่จำกัดปีรถ ต่อให้เก่าขนาดไหนก็รับ จะเป็นรถเอเชีย รถยุโรป รถอเมริกา หรือจากแอฟริกามา ขอให้มีเล่มทะเบียน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ก็รับประกันทุกคันนะครับ เบี้ยก็ไม่แพง แค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีเท่านั้น รับผิดชอบทรัพย์สินบุคคลภายนอกถึง หนึ่งล้านบาท รักษาผู้บาดเจ็บคนละ ห้าแสน บาท มีประกันตัวผู้ขับขี่ถึง สองแสน บาท แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับสำหรับรถเก่าๆแบบนี้นะครับ ท่านที่มีรถเก่าๆที่ยังใช้ได้ ยังวิ่งบนถนนได้ทำเถอะครับ ประกันชั้นสาม มีไว้อุ่นใจด้วยความปรารถนาดีจากผม จากผมหมึกนพดลเมฆสุวรรณทีมอาจารย์แดง